เมื่อสักครู่โทรศัพท์เข้านะฮะแล้วก็ คุยเสร็จแล้ว ก็มาต่อเรื่อง ทรัพย์ไมตรีแบบว่ามีเงิน เยอะแยะแล้วนะฮะประชาชนมีความมั่งคั่งกันแล้ว ต้องการ จิตวิญญาณที่สูงส่ง จิตวิญญาณที่มีภพที่จะไปอย่างไรเพราะเราเป็นชาวพุทธ ก็จะต้องพัฒนาจิต วิญญาณและระบบที่ผมแบบนี้ รับผิดชอบไปถึง ภพภูมิที่จะไปนะครับเป็นแบบนี้นะ ถ้าจะฟังดูโอ้ลูกโลกยุคยูโทเปีย ท่านไม่ต้องมากันแน่กันแหนหรอกนะครับ ผมถามท่าน ย้อนกลับไปดีกว่า ระหว่างกันแน่กันแหนนะฮะ กับลงมือทำ ท่านว่าควรทำสิ่งไหน ควรทำสิ่งไหน แล้วถ้าเพื่อทำ ที่นี่มีเทคนิคในการทำเมื่อมีเทคนิคมันก็ย่อมไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ นะครับ นะก็ขอแจ้งให้ทราบแบบนี้ มาร่วมกันดีกว่านะ เอาละ เมื่อมาร่วมก็ ขอให้นึกถึงโฟกัสไปที่สถาบันครอบครัว นะ สถาบันครอบครัวนี้ผมให้ไปเลยนะ100,000 ใครที่เป็นเจ้าบ้านได้100,000ลูกบ้านได้25,000นะครับ อันนี้เป็นเงินที่ ให้อยู่แล้วนะครับให้อยู่แล้วนะฮะ แต่ก่อนที่มันจะได้ตรงนั้นน่ะ ตอนเริ่มแรกเลย ของผมเนี่ยมันไม่มีอะไรเพราะผมเป็นคนแรงงานไม่มี ทุนไม่มีอะไรเลยมีแต่ไอเดียความคิด นะ ตอนนั้นการที่จะมีเงินก็ต้องขายสินค้าของผมซึ่งเป็น ธงธรรมาธิปไตยนั่นเองนะ ขายอุปกรณ์ให้กับตำบลต่างๆตำบลต่างๆก็ต้องมาซื้อละ ทีนี้ตำบลน่ะโดยเฉพาะตัวตำบลมันมีเงินอยู่แล้วล่ะแต่ละตำบลมีเงินค้างท่ออยู่แล้วล่ะนะ ถ้าตำบลอยากจะร่วม กับระบบระบอบใหม่ ซึ่งในระบบระบอบใหม่ผมยกเลิกหมดเลยนะครับกฎไกรัฐนะ อบตก็ไม่มีอบจไม่มีเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นประชาชนปกครองตนเอง แต่ถ้าเผื่อว่า อยากจะร่วม นะเพราะว่าปกติผมมีเงินให้อยู่แล้วในหน่วยงานรัฐนะฮะมีเงินให้อยู่แล้วนะฮะ ถ้ามาร่วมก็ได้ เป็นพันล้านสำหรับ กระทรวงเจ้ากระทรวงปลัดกระทรวง องค์การปกครองได้ อีกพันล้านก็สำหรับลูกน้องทั้งหลายเพราะนั้น มันก็จะต้องลงมาถึง อบทเป็น นะอบทก็เหมือนกัน ก็มีเงินให้ถ้าเผื่อว่าจะแปรพัก เพียงแค่ติดธงธรรมาธิปไตยนะ อบทติดธงธรรมาธิปไตยก็มาร่วมได้แล้วนะ เมื่อร่วมได้ก็ เงินที่มีอยู่ในของตำบลอ่ะ ก็สั่งเลยสั่งซื้อ ธงธรรมาธิปไตยนะ ท่านต้องลงทุนก่อนสิครับออกก่อนนะครับ ไอ้ที่ผมอธิบายเนี่ยมันจะมาทีหลังนะ ท่านก็ออกเงินซื้อก่อนเลยซื้อ ธงธรรมาธิปไตยนะครับเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองนะ ถ้าท่านไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรให้ลูกบ้านก็ได้ลูกบ้านสถาบันครอบครัวก็ไปบอก รวมตัวกันแล้วก็บอกให้ ตำบลน่ะให้ลูกบ้านเข้าชื่อกันเลยตำบล ลูกบ้านตำบลเนี้ยทุกๆหมู่บ้านเข้าชื่อกันเลยสั่งซื้อในตำบล สั่งซื้ออุปกรณ์ ของแอดธรรมาธิปไตยก็จะได้ธงธรรมาธิปไตยไปติดแล้วก็มีการจัดเวที commitment ครอบครัวทุกคนขึ้นไปบนเวที commitment ถ่ายรูปกันจับมือไขว้กันเหมือน G20 อ่ะ นะไขว้กันแล้วก็ ยืนยันนะว่า เราจะเปลี่ยนระบบระบอบปกครองเราจะปกครองตัวเองเป็นต้นแบบแก่โลกให้ระบบระบอบปกครองใหม่ ถ่ายรูปไว้ให้รุ่นลูกได้รำลึกถึงทุกๆ4 หรือ 5 ปีก็จะรำลึกถึงนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ อันเนี้ย ตำบลมีเงินอยู่แล้วท่านก็สั่งซื้อ เหตุผลที่ซื้อเงินโดยเฉพาะตำบลเขามีอยู่แล้วเงินอะไรเงินฉุกเฉินเงินเวลาที่ เกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยมันต้องนำมาใช้อยู่แล้วทุกตำบลมีเงินอันนี้อยู่แล้วนะฮะ เวลายามฉุกเฉินอ่ะเงินออกไปก่อนอ่ะแล้วมาเบิกเอาทีหลังอ่ะเงินนี่มันมีอยู่แล้ว ท่านเอาเงินเนี่ยมาจ่าย ท่านก็จงคิดซะว่า ประชาชน นะประชาชนแจ้งไปเลยบอกอยู่ในภาวะฉุกเฉินอยู่ในภาวะวิกฤต เหมือนภัยพิบัติชนิดหนึ่ง ก็คือภัยการเมืองนี่แหละมันไม่มีความมั่งคั่งมั่นคง ก็เพราะมีนักการเมืองมีผู้ปกครองแบบนี้มันไม่ได้เรื่อง ถือเป็นภัยชนิดหนึ่งภัยคุกคามประชาชน ประชาชนไม่มีความมั่นคงดังนั้นประชาชน ก็ให้ตำบลนั้นน่ะ จ่ายเงินสั่งซื้อความมั่งคั่งมั่นคงถือเป็นการลงทุนสร้างความมั่งคั่งมั่นคง เหมือนกับเราลงทุนซื้อกระสอบทราย ลงทุนอ่ะขุดโน่นขุดนี่อะไรป้องกันไม่ให้ภัยพิบัติมันลุกล้ำมันก็ต้องลงทุนทางนั้นเหมือนกันอันนี้ก็ต้องลงทุนก็เอาเงินมาลงทุนซื้อ องค์ความรู้ที่ผมมีนะ ท่านก็มาสั่งซื้อได้ธงได้ผังไปอธิบายกันรู้บ้านจะได้เข้าใจ ได้เลือกระบบระบอบถูกนะแล้วก็จะมีผู้อบรมมาอบรมมาแนะนำอย่างเงี้ย เป็นการลงทุน สู้กับภัยพิบัติ แต่มันไม่ใช่ภัยพิบัติธรรมชาติเป็นภัยพิบัติทางความมั่นคงของการปกครองที่ประชาชนไม่ได้รับโอกาสนี้เสียโอกาสมาตั้งนานแล้วนะเสียความมั่งคั่งมั่นคงทางการปกครองมาตั้งนาน หนี้ครัวเรือนก็สูงเยอะ นะ มันลำบากกันนี่เห็นกันอยู่แล้วประชาชนทุกๆบ้านทุกครอบครัวก็เห็นอยู่แล้วดังนั้นเข้าชื่อกันได้เลยให้ตำบลนั้นแหละทำตามมติของลูกบ้าน ลูกบ้านสั่งได้นะเงินเขามีอยู่แล้วท่านก็เอามาก่อนมาซื้อของแอดธรรมาธิปไตย นะ ซื้อธงธรรมาธิปไตยซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายในการเปลี่ยนการปกครองนะซึ่งที่นี่ก็จะมีเสื้อหมวกแมส ฉาก ป้ายโฆษณารณรงค์อะไรเงี้ยแล้วก็จัดตั้งเวที commitment กันเวทีนั้นต้องจัดในวัด เพราะที่นี่สร้างรัฐพุทธ วัดก็ต้องให้ความร่วมมือนะ แล้วก็ สิ่งที่พูดเป็นสิ่งถูกหลักท่านไม่ต้องกลัวไอ้พวกม็อบไอ้พวกพรรคการเมืองทั้งหลายมันไม่กล้าเข้าวัดหรอกมันไม่ใช่ของจริงของแท้ ที่นี่จัดที่วัดกำหนดจัดที่วัดเพราะเป็นของจริงของแท้ถูกหลักวิชาแล้วเราจะสร้างรัฐพุทธขึ้น เพราะนั้นพระต้องให้ความร่วมมือและสิ่งที่พูดเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน นะและเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักวิชาดังนั้นจึงจัดในวัดได้วัด ก็ทำหน้าที่เหมือนโรงเรียนสมัยก่อนให้ความรู้กับประชาชน นะ อย่างเงี้ยเหมือนกันก็ต้องกลับมาที่บทบาทนี้อีกครั้งหนึ่งวัดเป็นผู้ให้ความรู้กับประชาชนนะ ชี้ทางสว่างให้ประชาชนอย่างนี้ต่างหากเป็นหน้าที่ของวัดพุทธที่ต้องทำไม่ใช่มอมเมาด้วยทำบุญบ้าๆบอๆกันอยู่เนี่ย บ้าบุญ ไร้สาระกันทั้งประเทศเนี่ยเลิกได้แล้วนะมัวเมาทางพาณิชย์เนี่ย เปลี่ยนมาทำสร้างความมั่งคั่งประชาชนดีครับ วัดต้องทำหน้าที่นะเพราะฉะนั้น วันวิสาขบูชาผมจึงแนะนำให้ประชาชนที่มาเวียนเทียนเนี่ยนะรอบแรกนึกถึง ประสูติ นะเราจะเกิดระบบใหม่นะให้เกิดระบบใหม่รอบที่สองก็นึกถึง ตรัสรู้นั่นหมายว่าดูคลิปวิดีโอผมแล้วก็จะเกิดความเข้าใจนะ ตรัสรู้ก็หมายว่า ช่วงระยะเวลา2 ปีอ่ะที่ผมมาทำการ เปลี่ยนถ่ายประเทศเนี่ยประชาชนจะได้รับการเรียนรู้ฝึกหัดเนี่ยฝึกหัดเป็น เพื่อจะปกครองตนเอง พอ2 ปีไปแล้วปกครองตัวเองเป็นแล้วเนี่ยก็ ถ่ายอำนาจจากกระบวนกู้ชาติไปตักสองให้กับประชาชนประชาชนก็จะปกครองตนเองละ นะ ไปอีก40 ปีอ่ะนะจึงจะเรียกว่าปรินิพพานนะเพราะฉะนั้น ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ย ในวันวิสาขะ ทุกวัดควรแนะนำให้ประชาชนทำอย่างนี้ หรือบางวัด ไม่ทันหรือกรมศาสนาคิดไม่ทันสมองไม่ไวพอนะ ก็เลยอึดอัดชักช้า ก็ขอให้สื่อช่วยกระทุ้งหน่อยนำไปก่อนนะประชาชนนำเองก็ได้พระไม่ทำวัดไหนไม่ทำไม่เป็นไร ก็ผมบอกแล้วสถาบันครอบครัวก็ประกาศเลยไปรวมกันว่าเราหมู่บ้านนี้เรารวมตัวกัน เชิญชวน ครอบครัวมา ตั้งเสียงขยายเสียงก่อนได้เลยอธิบายกันไปเลย สมมติไม่ทันผ่านไปแล้ววันวิสาขบูชาผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรหลังวันวิสาขบูชาก็ยังดำเนินได้เชิญกันมาได้นะไม่ใช่มันมีวันเดียว หลังวันวิสาขบูชาก็ทำได้ตั้งแต่หลังวิสาขบูชาเป็นไรก็เรียกว่าตามรอยอ่ะ ตามรอยพระพุทธเจ้านะ ตามรอยวันวิสาขบูชาของพระพุทธเจ้านะแค่นั้นอ่ะ ก็ทำได้หลังวันวิสาขไปแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมทำได้เหมือนเดิมนะฮะเอาละก็เห็นภาพแล้วว่า สถาบันครอบครัวเอาจริงอะทำจริงละ ตำบลมันก็ต้องเอาเงินออกมาละเพราะมันเจอภัยพิบัติที่ ประชาชนไม่ความมั่นคงอ่ะความมั่นคงไม่มีอ่ะหนี้ครัวเรือนสูงดังนั้นถือเป็นภัยพิบัติชนิดหนึ่ง ดังนั้นตำบลก็จะต้องเอาเงินมาซื้อ อุปกรณ์ของผมผมก็จะได้มีเงินไปทำขบวนกู้ชาติประชาตักสอง นะเคลื่อนขบวนกันไปที่จันทบุรีตั้งหลักที่จันทบุรี เพราะมันจะต้องตั้งตู้คอนเทนเนอร์กันเยอะแยะ เพราะคนจากทั่วประเทศต้องมานะฮะ ทุกตำบลต้องมาเพื่อมาทดสอบว่าตำบลนี้คุณ รวมตัวกันแล้วเป็นตำบลนี้เป็นตัวจริงของจริงไหมอย่างเงี้ย นะก็เช็คกันนะแล้วก็กลับไปอย่างเงี้ย มาสักอาทิตย์หนึ่งอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ไปหมุนเวียนกันอย่างเงี้ยโอ้โหมันต้องหลายตำบลกว่าจะมากว่าจะหมด 8,000 ตำบลจะหมดได้ยังไงเนี่ยบางทีอาจจะต้อง กระจาย ไอ้ขบวนกู้ชาติจากศูนย์ขบวนกู้ชาติจากสองเนี่ยไปยังประจำภาค ขออภัย ภาคเหนือภาคกลาง ก็คงต้องกระจายอ่ะ <coughs> เพื่อให้มันรวดเร็วเพราะต้องการให้มันทัน วันที่24มันไม่ทันอยู่แล้วล่ะเอา24ตุลาทันไหมถ้าไม่ทันยังมีวันที่10ธันวา เป็นวันที่จะต้องไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งที่ถนน ราชดำเนิน นะจบสิ้น การปกครองที่อันหลอกลวง พร้อมอนุสาวรีย์อันหลอกลวงที่ถูกหลอกกันทั้งประเทศ <laughs> นะ สื่อทั้งหลายนำไปทำซื้อหรูหราเลยนะไอ้ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย4 ปีกอะนะ แท้จริงเป็นของหลอกลวงนะท่านเอาไป ต้องระเบิดทิ้ง เก็บไว้แต่ภาพของจริงไม่มีแล้วแยกนั้นจะกลายเป็นแยกไหลนิรันดร์ แล้วมันจะทำให้เกิด2อย่างใหม่ขึ้นมาก็คือการปกครองแบบใหม่กับระบบจราจรไหลนิรันดร์ ไม่มีรถติดแล้วดังนั้นงานผมมาแก้ คือระบบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้2อย่างคือได้การปกครองใหม่ แก้การปกครองหายขาด ได้การปกครองที่ เป็นประเทศไทยจริงแล้วก็ได้แก้จราจรหายขาดเพราะมันจะเป็นแยกไหลนิรันดร์จุดแรกที่เกิดขึ้น นะ แล้วต่อไปทั้งกทมมันจะไหลนิรันดร์หมดไม่มีรถติดอีกต่อไปแล้ว ทั่วโลกจะทึ่งจะงงเลยทำได้ยังไง ทำได้ยังไงก็ต้องมาดูนะครับว่าทำได้ยังไงนะ ผมมีคลิปทำสำหรับแก้จราจรนะพอดีช่วงนี้ก็ มีการอะไรนะ รณรงค์ เลือกตั้งผู้ว่านะ เอาวิธีแก้จราจรผมไปเทียบกับผู้ว่าทั้งหลายได้เลยนะ ของผม วิธีของผมเนี่ยสงวนไว้ไม่ให้ผู้ว่าใดเอาไปใช้นะ <laughs> ไปดูในคลิปแล้วก็จะเห็นว่าโอ้มันทำได้อยู่แล้วอ่ะ นะ แต่สิ่งที่คนกทมหรือใครไม่รู้ก็คือว่าคุณจะเลือกมาทำไมผู้ว่ามันไม่มีอำนาจอะไรอ่ะคุณเลือกมาทำไมอ่ะ หนึ่งโหวตของคุณคุณเอามาใช้นี่ นะถ้ามันมีเลือกตั้งผู้ว่าผมรณรงค์เลือกตั้งผู้ว่าประเทศไทยผู้ว่าประเทศไทยนะไม่ใช่ผู้ว่ากทมนะ ผู้ว่ากทมมันว่าแค่กทม แต่ผู้ว่าประเทศไทยมันว่าทั้งประเทศเลยทั้ง77จังหวัดรวมทั้งกทม นะ รวมทั้งพัทยาด้วยเสร็จประชาชนอ่ะมันอยู่ในมือประชาชนหมดอ่ะว่าคุณจะไปเลือกทำไม เลือกซ้ำเลือกซ้อนเลือกหลายครั้งไม่ต้อง นะเอาใบหนึ่งโหวตท่านมานี่ได้เลย ได้ทั้งประเทศไทยได้ทั้งกทม นะ รณรงค์คนทั้งประเทศด้วยโหวตเหมือนกันเอาหนึ่งเสียงนะมาโหวตนะ อย่างเงี้ย นะครับ เอาละ เมื่อท่านเห็นแล้วว่าโอ้นี่สถาบันครอบครัวนี่มัน สำคัญอย่างนี้เหรอมันอลังการยิ่งใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ มันเป็นไปได้จริงเหรอทำไมไม่มีใครทำมาก่อน ก็จะมีใครทำแล้วก็เขาไม่รู้เรื่องกันอ่ะ เขาไม่รู้ก็บอกแล้วไง เขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกประเทศไทยมันเต็มไปด้วยคนที่ เข้าใจผิดหมดเลยแยกถูกแยกผิดไม่เป็นนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นไม่ได้หรอกที่ผมพูดอ่ะ สิ่งที่จะเป็นไปได้หรือไม่ได้นะ มันอยู่ที่ ประชาชนกับทหาร ทหารผมก็ได้ให้แล้วท่านไปดูในคลิปทหารเลยกัน ท่านดูด้วยว่าทหารเนี่ยจะเลือกใครระหว่าง เลือกผู้บังคับบัญชากับเลือก สถาบันครอบครัวตัวเองเลือกครอบครัวตัวเองจะเลือกใคร แล้วถ้าทหารไปเลือกผู้บังคับบัญชานะทหารมันก็กินแกลบเหมือนเดิม นะ แต่ถ้าเลือกครอบครัวนะโอ้โหทหาร ได้เงินมากมายมหาศาลเลยนะ แถมได้ตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยและการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดที่ทหารไทยควรทำก็คือ เรื่องที่ผมทำอยู่นี่แหละครับเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดต่อสู้เพื่อประเทศชาติที่ดีที่สุด นะ นี่แหละคือเรื่องที่ทหาร เมื่อทหารเปลี่ยน หรือแปรพักทหารนะฮะทหารในร้อยลงมาเปลี่ยนหรือแปรพัก แค่นั้น นะแค่นั้น ก็คงเข้าใจนะเมื่อทหารเปลี่ยนแปรพักมีอะไรอีกอะที่ท่านคิดว่า มันจะทำไม่ได้ ทหารจะ ผมไม่เชื่อทหารจะ ท่านเชื่อฟังคำสั่ง ได้กินแกบ ตายก็ได้ธงคุม ไม่คุ้มที่จะเชื่อผู้ บังคับบัญชา และ ประเทศไทยไม่มีศัตรูมาสู้แล้ว ไม่มีศัตรูที่ท่านจะไปฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาจำไว้นะ ไม่มีศัตรูที่เราจะต้องฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชากันแล้วนะครับ ดังนั้น ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาประเทศไทยถูกปลอมเอาไว้ เพราะการรักษาประเทศถูกปลอมหรือเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชานั่นนะ คือการทำร้ายประเทศ โดยไม่รู้ตัว ทำร้ายประเทศทางอ้อมโดยไม่รู้ตัวเป็นเวลามายาวนานตั้งแต่รุ่นพี่จนทั้งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ตัวอีก ก็ต้องมาบอกกันเนี่ยอธิบายกันอย่างเงี้ย เพราะไม่รู้หลักกันที่ถูกนั่นเองนะครับไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนั่นเอง เพราะนั้นรู้ได้แล้วว่าประเทศไทยไม่มีศัตรูไม่มีใครมาบุก ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อคำสั่งผู้บังคับบัญชาอีกต่อไปแล้วเพราะไม่มีศัตรูที่จะมาสั่ง ส่วนนี้ที่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งมันก็สั่งแค่เป็นงาน อะไรงานรูทีนอะซึ่งไม่ต้องออกคำสั่งหรอกมันเป็นอยู่แล้วตามกฎระเบียบ มันกฎระเบียบนะมันเป็นอยู่แล้ว แต่การที่ทหารนี่แปรพักเนี่ยมาอยู่ข้างประชาชนเชื่อฟังคำสั่งประชาชนนะด้วยการตบเท้า สู้อาวุธครบหนักเลยเป็นอาวุธหนักทั้งปืนทั้งรถถังเคลื่อนกันให้เห็นแล้วว่าโอ้โหนี่อาวุธหนักเลยให้ผู้บังคับบัญชาได้เห็นเลยว่าเฮ้ย ทหารในร้อยในจ่าในสิบในพันเอาจริงเชื่อครอบครัวมากกว่าเชื่อ แล้วทหารติด ธง แบกธงธรรมาธิปไตยนะเป็นแบบนี้แค่เนี้ย นายพันนายพลผู้บังคับบัญชา จอมทัพทั้งหลายไม่ใช่แม่ทัพทั้งหลาย นะฮะ ผู้ผบ.ทบ.ผบ.ทรผบ.ทอะไรทั้งหลายเนี่ย เห็นแล้วก็ขี้แตกขี้แตกแล้วเยี่ยวแตกแล้วโอ้ โอ้ใช้คำว่าโอ้อย่างเดียวนะฮะพูดได้คำเดียวโอ้ นะแต่ถ้าเผื่อไม่อยากโอ้ ก็ แสดงตัวแสดงตนเลยนะครับแสดงตัวแสดงตนเลย ชักธงขึ้นไปเลยทุกๆทั้งสี่เหล่าทัพรีบชักธงธรรมาธิปไตยขึ้นเลย ชัดเจนเลยนะประชาชนจะเฮ้สรรเสริญเลย แต่ถ้าไม่ชัก ก็เจอในร้อยเนี่ยครับที่เขาเลือกครอบครัวเลือกครอบครัวเลือกสถาบันครอบครัว เพราะต่อไปนี้สถาบันครอบครัวจะยิ่งใหญ่ นะเพราะเราจะล้มทุกคณะรัฐบาลประเทศไทยจะเป็นต้นแบบโลกพลเมืองไทยต้นแบบโลกล้มรัฐบาลแล้วประเทศอื่นมันจะล้มตามมันจะเอาตาม ทหารประเทศอื่นก็จะเอาตามประเทศไทยดังนั้นทหารประเทศไทย ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างเขาเห็นว่า ไหนๆจะล้มทั้งทีไม่ต้องไปฆ่าใครตาย นะก็บอกให้พวกอาวุธทั้งหลายมันตบเท้าแปรพัก เข้าข้างสถาบันครอบครัวแค่นั้นเอง โลกทั้งใบ เปลี่ยนเกมเชง ประเทศไทยจะพลิก จากประเทศ ไม่มีค่าตอนนี้เราตกสถานะอยู่ไม่มีสถานะเลยนะตกชั้น จะพลิกเกมขึ้นมากลายเป็นโอ้โหเป็นประเทศใหม่เลยเหมือนเกิดใหม่เป็นโอ้โหนี่นำโลกเลย นั่นแหละคือสถานะชาติมหาอำนาจ มารอแล้ว แล้วโลกมันเร่งกันน่ะ ถ้ามันไม่เร่งนะไปเรื่อยๆนะก็อาจจะนู่นรัชกาลที่12แต่โลกมันเร่งอะมันมีอาการเร่งมันเร่งเร็วเกินอ่ะมันเร่งเร็วคนคำนายอาจจะทำนายไม่ถูกก็ได้มันเกิดการเทค มันเกิดการ เปลี่ยนแปลงกันรวดเร็ว มันก็เลยมาเร็วอาจจะเราอาจจะเป็นชาติมหาอำนาจเร็วก็ได้อย่างเงี้ยนะไม่ต้องรอถึงรัชกาลที่12เป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละภาพที่ทั้งหมดที่ผมอธิบายมาคงเห็นแล้วว่า นี่คือเรื่องใหม่ ต้องพูดทั้งบ้านทั้งเมืองไม่พูดไม่ได้ละแล้วสื่อทั้งหลายคุณเลิกทำได้แล้วนะไอ้ข่าวการเมืองที่มันน้ำเน่า พรรคโน้นพรรคนี้คนนั้นคนนี้มุมนั้นมุมนี้แง่นั้นมานี้ประเด็นนั้นประเด็นนี้โอ้โหมันฟังจนเอียนอ่ะเอียนใส่เอียนอ่ะ ผมไม่ฟังเลย ดูแค่หัวข่าวพอแล้วไม่ฟังรายละเอียดไม่บ้าไม่ไปบ้าตามท่านใดที่บ้าตามนั่งฟังทุกวี่ทุกวันท่านเลิกได้แล้ว นะ ท่านช่วยส่งแมสเซจไปหน่อยส่งข้อความไปหน่อย บอกว่าเปลี่ยนแนวได้แล้วมาเป็นแนวของแอดธรรมานุวิจัยได้แล้วเราต้องการสร้างชาติไทยมหาอำนาจ ไม่ต้องมาเสนอข่าวนี้แล้วนะเราต้องการรู้10ปฏิวัติประเทศไทยเป็นยังไงท่านส่งไปเลยส่งไปบอกเลยนะทุกๆรายการส่งบอกแค่นี้ประเทศมันก็เปลี่ยน โดยประชาชนเป็นผู้สั่งกำหนดต้องตื่นรู้ก่อนต้องตื่นเปลี่ยนก่อนนะครับเอาละ ผมอธิบายมาอย่างนี้ก็คงชัดเจนแล้วนะประเทศจะได้เดินหน้าไป สู่การเป็นชาติ ไทยมหาอำนาจกันสักทีนะครับหลังจากที่เรา เป็นประเทศไทยตัวปลอมมากันโอ้โหตลอดระยะเวลายาวนานนะเป็นประเทศไทยตัวปลอมแล้วก็เสื่อมกันมาเรื่อย เสื่อมหมดชั้นแล้วหมดสภาพ นะ ถึงเวลาเกิดใหม่ก็ได้แล้วนะควรทำ วางเส้นทางดีๆให้กับลูกหลานได้แล้วนะ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว พูด มีแต่เราจะต้องจัด สัมมนากันนะ คุยกันขยายความกันอีกนะ เอาละผมจะขอยุติเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ